พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมอิสยาห์บทที่ 28 ข้อที่ 16 ถึง 18 บันทึกว่า เขาผู้นั้นที่วางใจจะไม่รีบร้อน และเราจะกระทำความยุติธรรมให้เป็นเชือกวัด และความชอบธรรมให้เป็นลูกดิ่ง และลูกเห็บจะกวาดเอาความเท็จอันเป็นที่ลี้ภัยไปเสีย และน้ำจะท่วมท้นที่กำบัง แล้วพันธสัญญาของเจ้ากับความตายเป็นโมฆะ ข้อคิดจากพระวจนะ หากวางใจใหญ่ต้องรีบร้อน 1. พระเจ้าจะมอบความยุติธรรมให้ 2. พระเจ้าจะเป็นความชอบธรรมของผู้นั้น 3. พระเจ้าจะกวาดเอาความเท็จออกไป 4. พระเจ้าจะทำลายอำนาจของความมืด อำนาจของความบาป อำนาจของความตาย มอบสิทธิ์ขาดในการแก้ปัญหาให้พระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ